นั่งได้ นั่งได้
ป๊าป๊าช่วย จับแน่นๆนะครับ one two three เย้ พี่ทามครับ ว้าย ลุกขึ้นลูกไม่เป็นไรครับ เจ็บไหม ขึ้นมาขึ้นมาค่อยๆขึ้น เดี๋ยวอันนี้มันจะตีหัวหนูปะจับไว้อะ สวิงเหรอ
ชอบสวิงอ่ะ
มาหนูถอยหลังไป
นั่งได้ไหม นั่งได้ นั่งได้
ป๊าป๊าช่วย จับแน่นๆนะครับ one two three เย
เอ๊ะ
้
เอ๊ะเวียนหัวไหมเนี่ย เออเออ เออ โอ้บอลดูเนี่ยมันชันไป
มันสั่นเนาะลูก มันสั่นแล้วระวังตกนะ
เออ
ระวังตกนะครับ ระวังตกนะ
เฮ้
เอ้ยระวังตก เย้ baby baby
เดี๋ยวคน
baby แทน มันสั่น มันสั่น โอ้โห หนูสั่นเองปะเนี่ยลูก ระวังตกนะ ระวังตกนะ เฮ้ย
ไหนยิ้มให้กล้องหน่อยครับ ยิ้มหวานให้กล้องหน่อย ไหนทำยังไงคนหล่อก็ทำยังไง พี่ห้ามโดนอะไรครับ
เออเออ
อันตรายนะเราสไลเดอร์ลงมาดีไหม
น้ำพล น้ำพล
ไปจะเข้าไปแล้วนะ
เข้าไปด้วยเหรอ ทำไมกลัวหรอกบ้า
ป๊าป๊าเข้าแล้วป๊าป๊าอึดอัดเลยทันทีเลย
ใช่ กินนมแบบได้ยัง
ไหนลองป๊าป๊ามุดมาไหมครับ
ทำมุดกลับมาทำมุดกลับมา
โอเค เด็ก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 
บ๊ายบายกล้องหน่อยบ๊ายบายกล้องหน่อยครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไม่เลยก็ ไม่เลยก้อง
ปลามุดสักคลิปไหมครับ
ไม่เลยก้อง บาย
ครับลูก
ดิ้งดิ้ง
ตกแล้ว ตกสะพานแล้ว
ไอพี่บุชี
บีบชีอ่าไป
อ่ะ
นี่มาเล่นตรงนี้ลูก บีแทนมาเล่นตรงนี้ครับน้องแทน นี่ ปุ้ง แทนนี่เตะบอลเร็ว
มาเตะดู มาเตะดูเตะ เตะมาค่ะ
ปุ้ง มาเลยไอ้โอ้โหปุ้ง ฮ่า เตะมาเตะมาเตะมาเตะไกลๆเลยนะ โอ้โห ปุ้ง ระวังเตะปูนนะลูกมงพี่ทำมงพี่ทำมง ปุ้ โอ้ย
โอ้ย เบบีลูกบอล
เตะไหมลูก โอ้โห
เตะเลยอ้าว
ชอบจังเลยสะพานเบบี โอ้โห
เฮ้ย
ลูกบอลมาแล้วหนีเร็ว
บีบีกลับมาทางทาง
ลูกบอลมาแล้วนะ อ้าว
กลับเข้าอุโมงค์ได้ไหม เอาลูกบอลเข้าอุโมงค์ได้ไหม
ลูกบอลเข้าอุโมงค์
ไหนลองดูสิ
ลองดู
อ้าว
ลองดู
ที่ทำมาเอามาใส่ ลูกบอลมันดันเข้าไปแล้วนะ
โอ้ยลูกบอลมาแล้วลูกบอลมาแล้
ลูกบอลมาแล้ว
ว หนีแล้ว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 
เข้าไปแล้วนะ ทันไหม เอาปัดจริง
อืม โอ้ยก้อนหินก้อนใหญ่กว่าแทนอีก โอ้ย
ไปฝั่งนู้นเลยฝั่งนู้น
เดี๋ยวนะพล โอ้
<laughs> พี่ทามเราเข้าไปเดินป่ากันไหม
โอ้
เดินป่าไหน
เดินป่านี่
โอเคได้
นี่เดินมา
เดินเข้าไป
ในป่านี้มีอะไร มีไดโนเสาร์เหมือนที่ชายหาดไหม อ้าวนภพล มีไดโนเสาร์เหมือนชายหาดไหม หืม
พล
ไหน
นู่นนู่นนู่น
อะไรลูก พี่ทำไปไหนแล้วพี่ทำเห็นอะไร เฮ้ยมีต้นไม้นอนได้ด้วย เบบี มีต้นไม้นอนได้ด้วย เฮ้ยพี่ทำขึ้นไปนั่งได้ไหมเนี่ย แทนแทนมาดูนี่เร็วต้นไม้เร็ว
ต้นไม้มันมันมี ยุง
โอ้ย
หัวทามอ่ะ ถ้าจะลงสระว่ายน้ำที่มันไม่ลึกลึกนะเอาคะแนน
แล้วเบบีอะเบบีลงสระไหน
บีน่าจะยืนพอถึงอยู่นะ
ทางนี้ครับเบบีครับทางนี้ครับ นี่ไม่มีคนเลย
เยี่ยมเลย
พี่ทามรอป้าก่อนนะค่อยลงนะ
ห้องนี้
หืม
ตรงนี้คือห้องของห้องนอน
ใช่ไหม เบบีเบบีรอก่อนนะครับ
นี่ไม่ลึก อันนี้ลึก
ลองลงดู ลองลงดูสิ เบบีนี่สระลึกลูกมาทางนี้
ต่อไว้นะต่อไว้นะ
หาถึงไหม
โอ้ยแค่นี้เองบีน่าจะถึง
แค่นี้เองลงได้เนี่ยป้าแค่นี้เอง
ระวังขูดนะทุกคน
แค่นี้ก็ลงได้ เอ้ย
ล้มไม่ได้อะ
เฮ้ย
ยืนถึงไหม
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยยืนถึง
ล้มไม่ได้อะ